สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นเรียน ในเรื่องของการ programming กันนิดหนึ่งนะครับ แต่วันนี้คุณครู จะพาเราไปรู้จักโปรแกรมที่ชื่อว่า pictoblox นะครับ pictoblox นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสะกดยังไงนะครับ ก็เริ่มจากที่เราเปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ หรือจะเป็นโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์ในช่องค้นหาเลยนะครับว่า pic pic นะครับ แล้วก็ to blocks นะครับ block ก็คือ b l o x นะครับ แล้วก็กด enter เลยครับ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคำว่า pic pictoblox นะครับ เกิดขึ้นในตัวแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เลือกเข้าไปที่ ตัวแรกที่เราค้นเจอเลยนะครับ เจ้า pictoblox ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็จะใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูหน้าตานะครับ ใช้ทำเกี่ยวกับ coding ต่างๆนะครับ เล่นเกมเหมือน Scratch ที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นภาษาบล็อกง่ายๆนะครับ นักเรียนไม่ต้องพิมพ์อะไรมากมายนะครับ แล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องของ AI ได้นะครับ อย่างเช่นในภาพเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจดจำเนี่ยจดจำหน้าตานะครับว่าเป็นใครนะครับ แล้วก็ จำว่าเออปิดแมสหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูโครงหน้าโครงตา แล้วก็จำทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ coding กับหุ่นยนต์ได้นะครับ ต่อกับหุ่นยนต์ robot นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบังคับนะครับผ่านมือถือนะครับ เป็นจอยสติ๊กเหมือนทั้งภาพเลยนะครับ หรือไม่ก็เล่นเกมแบบ Interactive นะครับ สร้างเกมได้ นอกจากนั้นก็ทำแบบ Internet of Things นะครับ ก็คือสั่งเปิดปิดไฟข้ามโลกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจมาก นอกนั้นก็จะมีตัวแอปพลิเคชันที่อยู่บน Google นะครับด้วยนะครับ Google Play นะครับ ก็นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดได้ แต่ว่า อันนี้ก็ไม่บังคับกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวที่ อุปกรณ์เราอาจจะยังไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะขนาดเล็กไปนิดนึงนะครับ เราเรียนรู้บน พี ซี เสร็จเราสามารถไป ใช้บน Android ได้นะครับ บนมือถือของนักเรียนได้ มันสามารถเชื่อมโยงไปบอร์ดอะไรบ้างนะครับ มี มีบอร์ด อี ไฟว์ นะครับของตัวมันเองนะครับ แล้วก็บอร์ด Arduino นะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้เรียนเนาะหรือได้ได้เจอบ้างสำหรับบางคนครับ บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ และบอร์ดที่นักเรียนคุ้นเคยก็คือบอร์ดของ Microbit เนาะ ทีนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนดาวน์โหลดช่วยติดตั้งกันก่อนนิดนึงนะครับ โดยเลื่อนมาด้านบนนะครับ แล้วเราเห็นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆเราดูลิงก์ด้านล่างนิดหนึ่งเป็นไอคอนตัว เลือกอีกสี่ตัวนะครับ ก็มีตัวคำว่า ถ้าชี้ไปก็สัญลักษณ์นี้เรารู้แล้วว่าเป็น Windows นะครับ ดูจากหน้าจอที่เราใช้นะครับดูส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนนี้จะเป็น Apple นะครับ เป็นตัว Mac พี ซี อะไรอย่างเงี้ย Linux และก็ Android ซึ่งตอนนี้เราใช้ Windows อยู่ก็คลิกตรงคำว่า Windows นะครับนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามเขาก็จะให้เราเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะดาวน์โหลดแบบไหน ถ้าเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจได้ทันนะครับ แต่ตรงนี้คอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเราหรือของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้านักเรียนจะลงที่บ้าน ถ้าเครื่องเก่าแล้วต้องต้องเช็คก่อนนะครับ แต่ถ้าเครื่องใหม่ๆก็จะเป็น หกสิบสี่ บิต ซึ่งจะมี สอง ปุ่มตรงนี้ให้ให้เลือกนะครับ ข้อแตกต่างก็คือตรงนี้จะเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ตรงนี้เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องลงลึกเท่าไหร่นะครับ ขอให้รู้ว่าของเราใช้ หกสิบสี่ บิตก็พอนะครับเราคลิกตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าขอให้ใส่ชื่ออีเมลนะครับ แล้วก็อีเมลลงไปนะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้หน่อยนะครับว่าต้องการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อยากจะได้รับ service อะไรต่างๆนะครับ ก็คลิกถูกไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเออไม่ล่ะ อยากแค่ดาวน์โหลดเฉยๆก็ปุ่มด้านล่างนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเราลองกดเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ เดี๋ยวลองผิดลองถูกด้วยกันนะ กด no thanks ไม่ละ ฉันขอแค่ดาวน์โหลดเฉยๆ เขาก็ให้ดาวน์โหลดนะ ดูดูไปแล้วนะครับต้องรอสักครู่สักครู่หนึ่งถ้า Google Chrome เราติดตั้งให้ถามก่อนนะครับว่าจะดาวน์โหลดไว้ที่ไหน มันก็จะให้เราเลือกตำแหน่งที่อยู่นะครับ ได้ C ได้ D ได้ E แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าบาง Google Chrome นะครับ บางตัวตัวเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ของเราไม่ได้ตั้งค่าให้ถามก่อน ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูเซฟไว้ที่ไดรฟ์ E ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆครูดาวน์โหลดแล้วแหละนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับ อันนี้ครูดาวน์โหลดแล้วนะ ครูก็ขอ cancel ใครที่ยังนักเรียนก็ต้องกดเซฟนะครับ เซฟนะครับ เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับแล้วเราก็ไปเปิดที่ไดรฟ์ E ครับ ไดรฟ์ที่เราเซฟลง หรือไดรฟ์อะไรต่างๆ ที่เราเขาเรียกอะไรดาวน์โหลดลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็นักเรียนก็ไปเปิดเลยโดยกดไปที่ Internet Explorer นะครับ ซึ่งวิธีง่ายนะครับ กด Windows แล้วตัว E นะครับ มันก็จะโผล่มาแบบนี้นะครับ ก็กดที่ My Computer นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนแต่ละเครื่อง ซึ่งตอนนี้เครื่องน่าจะไม่เหมือนกันเนาะโอเค เราก็ไปที่ไดรฟ์ E หรือไดรฟ์อะไรต่างๆ ที่นักเรียนดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ครูก็จะเห็นตัวไอคอนตัวนี้นะครับ แล้วแต่มุมมองเนาะ มุมมองบางคนก็อาจจะมองงี้ก็เห็นเห็นได้ง่ายหน่อยนะครับ บางคนอาจจะมองแบบนี้นะครับ ก็ เอาว่ามองเห็นไอคอนเล็กๆ ตัวนี้ชื่อ pictoblox นะครับ Setup เอ็กซ์ หกสิบสี่ V สามจุดสี่จุดศูนย์ exe นะครับ ก็เป็นตัวติดตั้ง จากนั้นเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเปิดได้นะครับตรงนี้ถ้าถ้าไม่ได้ให้ยกไม้ยกมือหรือว่ามันติดต่อคุณครูได้นะครับโปรแกรมก็จะถามว่าเราจะแน่ใจใช่ไหมนะครับ ก็ yes ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนี่นะครับ เจ้าตัวโปรแกรมก็ว่าเดี๋ยวจะติดตั้งลงที่ C Program Files pictoblox นะถ้าเราไม่อยากให้มันติดตั้งลงที่นี่เราก็เปลี่ยนเส้นทางได้โดย browse นะครับ แต่ว่าโดยปกติเพื่อความสมบูรณ์แบบของเจ้าตัวโปรแกรมนะครับ เขาติดตั้งไว้ที่ในเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับ กด install เลยครับ เมื่อกด install แล้วก็รอสักครู่ในกรณีที่ตัวของ Arduino ซึ่งมันจะมีหน้าต่างโผล่มา นักเรียนก็กดยอมรับติดตั้งไปด้วยนะครับ ซึ่งของครูมีแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่โชว์นะครับ บนหน้าจอตรงนี้ นักเรียนถ้ามีนักเรียนก็กดยอมรับแล้วก็ติดตั้งไปด้วย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานเพราะว่าเป็นตัวตัวโปรแกรมเสริมนะครับ เรียกว่า plug-in นะครับ นักเรียนก็สามารถกดยอมรับและติดตั้งได้เลยครับ ตรงนี้เราก็รอสักครู่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับอ้าวมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าครูขอ pause ส่วนที่มันต้องรอออกไปนิดหนึ่งนะครับ นักเรียนจะเห็นคำว่าเครื่องหมายถูก run pictoblox นะครับ เราก็เอาออกก่อนก็ได้ สมมุติว่าเราต้องการที่จะเริ่มต้นจากการเปิดเลยนะครับ ก็กดเอาเครื่องหมายถูกนี้ออกแล้วกด finish นะครับ เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ เราไปที่หน้าต่าง Windows นะครับ คลิกตรง Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า pictoblox ตรงนี้นะครับ หรือถ้าไม่เจอเราก็พิมพ์เอาตรงนี้เลยนะครับ ในช่อง Search P I C T O นะครับ มันก็จะเจอรูปหมีใส่แว่นเนี่ยตรงนี้นะครับ เราคลิกเปิดได้เลยนะครับ Pic จริงๆมันก็คือ Pic pictoblox นะครับอ่าตัว X นะครับ block ด้วยนะครับ นี่จึ๊บกดเปิดขึ้นมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองดูกันเจ้าหน้าตาของ pictoblox หน้าตาต้อนรับก็จะเป็นรูปหมีเดินนะ อยู่บนถนนมีตึกนิดนึง อันนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ช่วงเปิดมาแรกอ้าวพอเปิดมาแล้วรู้สึกว่ามันย่อลงไปเรากดตรงนี้นะครับ Welcome to pictoblox นะครับ Let's begin มาเริ่มกันเลยเราก็เปิดมาครั้งแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเออ Pic มีอะไรใหม่นะใน pictoblox ของเวอร์ชัน สามจุดสี่จุดศูนย์ เนี่ยเออมีการสแกน คิว อาร์ Code การฟังเสียงได้ด้วยนะ การดูพยากรณ์อากาศเรียนของ AI Machine Learning นะครับ ก็ทำได้นะครับ Microbit แล้วก็ AI อะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็ปิดกดปิดไปนะครับ ก็บอกว่าเออนี่นี่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลย ส่วนที่เขาขาวๆอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่านี่เขาเรียกว่า stage นะครับ stage S T A G E นะครับ stage stage ก็เป็น area สำหรับตัวละคร sprite นะครับ sprite ก็คือตัวละครนะครับ ที่จะมาแสดงท่าทางตามที่เราเขียนสคริปต์ไว้นะครับ ก็ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นโทบี้นะครับ อันนี้จะจะเรียกว่าเจ้าโทบี้นะครับ ก็จะมาอยู่กลาง stage ให้เราอ่ะกด next มีอะไรอีก อ๋อ ไอ้เจ้าโทบี้เนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเขาเรียกว่าตัว sprite นะครับ ก็เป็นตัวละครหรือวัตถุหรือรูปทรงอะไรต่างๆ ที่มันจะอยู่บนนี้รวมถึงตัววิดีโอตัวเสียงอะไรที่มันจะปรากฏ มันก็จะมาอยู่ที่ stage ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะถูกว่าทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนั้นอยู่ที่เรากำหนดด้วยสคริปต์ต่างๆนะครับอ้าวเจ้าฝั่งนี้คืออะไรที่เป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้เหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็ก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนของตัวตัวบล็อกนั่นแหละนะครับ ที่เป็นไว้สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับคำสั่งต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายมากเดี๋ยวสักครู่เราจะได้เรียนต่อไปนะครับในตอนที่สองนะครับอ่าตรงนี้ส่วนขาวๆตรงนี้เลยขาวๆตรงนี้เขาเรียกว่า script area นะครับหรือพื้นที่ในการเขียนสคริปต์นะครับ เราก็สามารถลากพวกบล็อกมาวางมาวางนะครับ แล้วก็เรียงเป็นคำสั่งนะครับ เพื่อจะส่งต่อให้เกิดการทำงานเกิดขึ้นนะครับอ้าวดูต่อในส่วนที่ห้าเนี่ยตรงนี้นะครับนี่นี่อันนี้มันบังนะครับ เดี๋ยวหยิบออกได้ไหมไม่ได้นะครับ เจ้าตัวสคริปต์ Glide Toby นะครับ ก็คือเวลาเราจะสคริปต์ใครนะครับ เราต้องมาเลือกตัวละครตัวไหนเราต้องมาเลือกตัวนั้นนะครับ มาคลิกนะครับอ่าตอนนี้เขาบอกว่าลองดูสินะครับ ลองดูว่าเราจะทำได้ไหม ให้ไปหยิบคำว่า glide นะนะ glide G L I D E นะครับ ตัวนี้ random position นะครับ ตัวนี้เราก็ลากมาวางเหมือนเขาเลยอ่าเขาบอกอ้าวดังนั้นไปที่หลากหลายสีกลุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มของบล็อกที่ถูกถูกถูกอ่าอ่าอันนี้เขาบอกให้ลงทะเบียน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครูจะตอนที่สองก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปลงทะเบียนนะครับอ่าเขาบอกว่าเป็นกลุ่มของคำสั่งนะครับ เราก็ไปโอเคเนี่ยเป็นกลุ่มของคำสั่ง เขาบอกว่ากดตรง Event สิอ่ะคลิกตรง Event แล้วก็ คลิกตรง Event แล้วเอา เอาอะไรลงไป ก็ Event ก็จะมี ต่างๆ แล้วก็ให้คลิก when this sprite click to block นะครับ ตัวไหนเอ่ย นี่ ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเอาตัวนี้ไปใส่ เห็นไหม เมื่อแปลให้ก็ได้นะครับ เมื่อ sprite นี้ถูกคลิก เสร็จแล้วให้กดตรงนี้ กดแล้วอ่าแล้วก็ให้คลิกโทบี้สิ อ่าเจ้าโทบี้ก็จะ กระโดดไปตามคำสั่งเราเห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับอ่าลองลองกดปิดชึบอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เขาบอกว่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า pictoblox เนี่ยมีมี การทำงานอื่นที่มหัศจรรย์มาก นักเรียนน่าสนใจมาก เราจะเริ่มต้นเรียนในตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองเราครูจะพาไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อ เข้าออกนะครับ ลงชื่อเขาใช้จะจะได้เรียนรู้อย่างเต็มที่นะครับ ไว้เจอกันตอนที่สองครับ สวัสดีครับ